สวัสดีค่ะ ยายจ๋าพาทำเมนู ผัดเผ็ดหมูสับใส่หน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะคั่วหมูก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่เครื่องแกงนะคะ หมูสุกแล้วค่ะ ยายจ๋าจะใส่เครื่องแกงค่ะ แกงผัดเผ็ดใต้ค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปรุงรสไปเลยค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ผัดต่อ ผัดให้น้ำงวดก่อน แล้วก็ใส่โหระพาค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่โหระพาค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ให้โหระพาสลดค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หมูสับ ผัดเผ็ดหมูสับหน่อไม้ดองค่ะ ไข่เจียว แล้วก็มีมะระแก้มกับดอกอัญชันค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ